สวัสดีครับเพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลายของอาจารย์มนพนะครับของ RE พวกเรา RE เป็น Family มีคนจบ RECU เนี่ยประมาณ 7,000-8,000 คนทำงานเกี่ยวกับ Real Estate ทั่วราชอาณาจักรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นทีมของ Family ต้องช่วยเหลือกัน วันนี้วันที่ 5 ธันวาคือวันพ่อครับ วันพ่อเนี่ยเราต้องคิดถึงความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ไม่ใช่มาพ่ออย่างเดียวพ่อแม่นะครับญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์สถานศึกษาที่มีพระคุณต่อเรานี่กตัญญูรู้คุณคนจีนและกตัญญูรู้คุณเป็นอันดับหนึ่งครับแล้วคนจีนเขาสอนสองเรื่องนะฮะคนจีนไม่ได้มีศาสนาอะไรชัดเจนแต่นับถือลัทธินะครับขงจื้อสองอย่างนะกตัญญูรู้คุณซื่อสัตย์สุจริตทำแค่นี้พอแล้วคนจีน 1,400 ล้านคนนะครับไม่มีศาสนาชัดเจนมากนะแต่นับถือลัทธิขงจื้อ กลับมาดูบ้านเราคนไทยเราดูสิครับคนไทยมีศาสนามีความมีหมดแต่ความกตัญญูรู้คุณของคนไทยน้อยมากๆน้อยมากๆนะครับเคยไหว้พ่อไหว้แม่ไหมเคยไหว้ครูบาอาจารย์ไหมบ่อยไหมเคยเคารพสถานศึกษาไหมโดยเฉพาะที่จุฬาลงกรณ์ที่ผมเติบโตมาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาจากพระเจ้าอยู่หัวเอาเงินส่วนพระองค์สร้างสถานศึกษาไว้แต่นักเรียนจุฬารุ่นใหม่ไม่ไปให้ความกตัญญูรู้คุณครับถวายบังคม 23 ตุลาเลยนะครับไม่ไปแย่มากคนพวกนี้ไม่มีความกตัญญูรู้คุณจะไม่เจริญในอนาคตไปดูสิครับพวก activist ทั้งหลายเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่เอาละเกิดมาก็พ่อแม่นะครับเกิดฉันมาเพราะความเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคิดอย่างนี้ก็แย่แล้วนี่คือสิ่งที่แย่มากๆสำหรับผมเพราะนั้นจงมีความกตัญญูรู้คุณพอเติบโตมาหน่อยทำธุรกิจกตัญญูรู้คุณต่อหน่วยงานที่เราทำงานถ้าเป็นเอกชนทำงานให้หน่วยงานเจริญแต่ไม่ใช่เจริญแต่หน่วยงานนะครับต้องแบ่งส่วนหนึ่งคืนสังคมด้วยไปดูสิครับบริษัทตลาดหลักทรัพย์ดูสิครับใน Real Estate มี 45 บริษัทตลาดหลักทรัพย์ 10 บริษัทกำไรมหาศาลเศรษฐี top 10 ก็เป็นเศรษฐีในอสังหาริมทรัพย์ท่านครับกำไรของท่านนะครับขอคืนต่อสังคมบ้างอย่าให้พูดเลยบริษัทอะไรนะครับเพื่อนผมทั้งนั้นนะครับรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีด้วยท่านเศรษฐาเนี่ยแสนสิริก็รวยมหาศาลนะครับเอาอีกบริษัทไหนก็ได้ Land and House คืนสังคมหน่อยครับคืนสังคมหน่อยครับนะครับแล้วท่านคงจะได้มีคนเคารพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สอนไว้นะครับจะมีบารมีให้ทำ3อย่าง3ให้ ให้เงินให้ทองนะครับเขาเรียกให้ material นะครับ วัตถุทาน 2ให้ธรรมทาน ให้ข้อมูลให้ความรู้อย่างพวกผมเนี่ยไม่มีเงินนะ3ให้อภัย จงให้อภัยคนที่เขาทำผิด ทุกครั้งที่เป็นวันเฉลิมวันเกิดต่างๆ พระเจ้าอยู่หัวทุกองค์ให้อภัยทั้งสิ้นครับแม้กระทั่งเป็นฆาตกรนะครับ ถูกประหารชีวิตยังลดหย่อนเลยนะครับ อย่าได้อาฆาตพยาบาทเขา ผมยังไม่อยากให้อาฆาตนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ผมไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองนะครับ คนที่ทำประโยชน์ให้ประเทศนะครับ เยอะแยะจงให้อภัยให้อภัยให้อภัยเขา แล้วใน real estate ล่ะ ใน real estate หนึ่งตอบแทนบุญคุณนะครับ ต่อสังคม กันเงินกำไรส่วนหนึ่งไว้ คืนแบบไหน วิธีสำหรับพวกผมนะ คืนไปลงทุนที่สำคัญที่สุดคือ ไปลงทุนในคน คนสำคัญที่สุดครับ ให้ทุนเรียนแก่คนที่ด้อยโอกาสนะครับเขาจะได้เติบโตได้ education จะยกระดับนะครับ เพราะนั้นไปให้ทุนซะผมพูดอย่างนี้คือ RECU เราเนี่ยกำไรผมคืนสังคมครับมีทุน RECU และมีทุนจุฬาลงกรณ์ University ผมก็เตรียมทุนไว้ให้กับคนที่เขาจะเจริญเติบโตด้านนี้ นี่ทุนการศึกษานะครับหนึ่งฝากไว้สองวันนี้วันพุธครับ วันพุธ RECU จะ go inter go inter inter นะครับ ประเทศชาติกำลัง go inter go inter ในยุคใหม่เนี่ย ขอ go inter 2C 2M เมื่อก่อนเรา CM MV บวก3บวก1แต่ขณะนี้มี 2C แล้วครับ China Cambodia และ 2M คือเมียนมากับมาเลเซียนะครับ 3 นะครับก็คือในเอเชียก็คือญี่ปุ่นนะครับ ทางนี้ครับญี่ปุ่น China นะครับ แล้วก็ผมกำลังเปิดอีกอันหนึ่งก็คือ เปิดการเจริญสัมพันธไมตรีกับรัสเซีย รัสเซีย รัสเซีย วลาดิวอสต็อก exchange student exchange อาจารย์ exchange ธุรกิจ มาเรียน RECU ผมจะพาไปรัสเซียนะครับหนึ่งคือรัสเซียนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราต้องเป็นเพื่อนหมด และเป็นเพื่อนอเมริกาด้วย อย่าให้อเมริกามาเอาเปรียบเรา เป็นเพื่อนรัสเซียด้วย และเป็นเพื่อนจีน จีนไม่ต้องเป็นเพื่อนนะครับ ญาติผูกพันกันนะครับในรัสเซีย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่จบ RECU จงคืนประโยชน์ให้แก่สังคมบ้างนะใช่ไม่ใช่ไปซื้อรถลัมโบกินี่ไปท่านจะได้ทำเกิดความกตัญญูรู้คุณ ครอบครัวท่านก็จะได้ร่ำรวยไปนะครับ วันนี้สวัสดีทุกๆท่าน ขอให้ทุกคนโชคดีห้ามทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกัน สวัสดีครับ